ข้อยก็เห็นเคอหมาน้อยนี่ป้าอาง โอ้ เคอน้อยแท้ป้าอาง มันบ่ใหญ่บ่ หาจนว่าเมื่อย บัดนี้ไปหาหมู่มันไสล่ะป้าอาง ฮะ คือสิมีบัดนี้คือหมู่มัน อย่าบื้นเข้าไปได้ ล้มได้ อย่าลืมว่าล้มลงนี่ละแสนมาตามมาเด้อ บ่แม่นตามมาแต่หมื่นได้ แสนตามพร้อมเด้ นี่ โอ้ย ใบมันหล่น หล่น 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 โอ้ย นี่ หมาน้อย หมาน้อย โอ้ย ข้อยได้ละเครือหนึ่ง ข้อยหาหมู่มันก่อน เอ้า มาเอ้า หาหมู่มันอีกก่อน อ่ะ ก็ยังว่าแถวนี่ล่ะ ข้อยว่ามันมี เฮา คันบ่มีหม่องนี้ก็คือบ่มี หมาน้อย หมาน้อยแล่นเข้าป่า <laughs> มาหาหมาน้อยแล่นเข้าป่า โอ้ย ฮะ ไสอีกบาดนี้ ไสอีก อุ้ย นั่นป้าอาง ป้าอาง ตัวผู้ตัวแม่ นี่ โอ้ย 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 นี่ โอ้ย นี่ นี่
มันดีอยู่เว้ย
ฮะ
ตามันดีอยู่ มันเหลียวเห็น
เอ้ย พี่ ตืบหมาเข้าป่า คนก็ย่างนำทาง หาอีกก่อนบาดนี้ เอ้า มา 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 ไอ้พี่ นี่ใบนี้ จะถิ่มแม่ ฮะ หายากต้องเอาหมดซุใบ โอ้ย ไอ้ที่ของหายากนี่คือหมาน้อยนี่ละ อันอื่นก็บ่ปานใด หาอีกก่อน เพื่อพ้อ โอ้ย มันมีแต่เครือบ่มีใบ เครือ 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 นี่จ้า แถวนี่จ้า หามาเอา หามากะแถวนี่จ้า อันนั้นแม่นบ่ บ่แม่น บ่แม่น มันบ่ขึ้นต้นไม้เนาะป้าอ่างเนาะ ฮะ มันตายหว่างแล้งเนาะ ฮะ เออ ข้อยเข้าไปเบิ่งในหั้นอีกจักหน่อยกันเด้อ อย่าเข้ามาเด้อ ข้อยเดินป่าเดินดงก่อน เดี๋ยวเข้ามาเด้ ข้อยเอาเจ้าออกไปบ่ได้เด้ โอ้ย มันมีแต่ป้ายไผ่ มันสิเข้าไปได้จั่งใด ฮะ ส่องหา มีแต่มะนาว เอาอีกจักสองนะป้าอ่างเนาะ คันได้ไหม ได้อีกจักสองอันนะ พอขันดอก โอ้ย ป้าอ่าง ฟืนไม้แดงคืองามแท้ โอ้ มาเอาซะบ่ ฮะ ฟืนมันคืองามแท้ โอ้ ข้อยเสียดายฟืน ข้อยอยากได้ฟืนเด้ป้าอ่าง ฟืนไม้แดงแหม โอ้ย คืองามแท้ แต่ว่าบ่มีเครือหมาน้อย ข้อยออนซอนหลาย ออนซอนฟืน อุ้ย มันงามแฮงเด้นั่น นั่น โอ้ย งามแฮง แต่ข้อยบ่ได้มาหาฟืน ข้อยมาหาหมาน้อย ข้อยก็มาหาหมาน้อย โอ้ย อย่าดึงข้อย ข้อยบ่อยู่ ฮะ ต้นแดงนี่ เขาตัดต้นแดง แม่น ทางเป็นแฟนทางหลังเจ้าน่ะ เขาไปหาเบิ่งนั่น มันมีอยู่เด้ เอ้า ไผสิโตเข้าป่าไปหยังล่ะ ข้อยยังหิวข้าวเลยเด้นี่ มันบ่มี อ้าว เอ้ย หาหมาน้อยก็บ่เห็นนะ อันนี้แม่นตัวหมูปะเนาะ มันตัวหมูบ่ฮือหวานหอม หึ ตัวหมูป่ะนี่ ฮะ คือหอมแท้ หึ ตัวหมูคือหวานหอม มันตูบโมบกูบเมบ คือหอมมาเท ไปปะอางเบิ่งก่อน ต้นอีหยังนี่ เอ้ยไปให้ปะอางเบิ่งว่าแม่นบ่ตัวหมูป่ะ ใส่ถุงก่อน หาตรอก็หาไม้ก่อน มันก็บ่มี ได้ตึงกันอีกจะเขินนะ ไม่มีไม่มีไม่มี หาจนเมื่อย จนวิ่ง ได้เท่านั้นละป้าอ้างได้สองเคอเท่านั้นละ มันบ่มี ฮะ เอายานางใส่โอ้ยได้ป้าอ้าง จืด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  จ้าน่ะว่าซ้ำนั่นขันบ่เป็น ย่างเขามาพอดีเลยตั้มพอดี มันก็มาตำตึกตำตึก โอ้ยใบหล่นใบหล่นใบคู่ใบหล่น นี่ ได้แล้วหาอีกมันก่อนบ้านี่ ขันทยานาง ไปยังที่ขันบ่เป็น โอ้ยปาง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  ก็พ่ออีกแล้วก็พ่ออีกแล้ว อย่ามานี่ คือนี่ไงนี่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  โอ้ยบีใบ โอ้ย บ่เมิดดอกบ่เมิดบ่เมิดดีพี่พี่เข้าพี่ บ่เมิดบ่เมิด ไผว่ายุงกินคนตาย คันบ่ไข่เลือดออก โอ้ย ป้าอ่างมือเดียวปลดบ่ได้ ฮะ มาหาหมา มาหาหมาน้อยจะมันยาก แสนสิยากลำบาก อันใดก็บ่ลำบากเท่าหาหมาน้อย ของแซ่บเด้นี่ ทั้งแซ่บทั้งเป็นยาสมุนไพร อยู่ป้ายใหม่บ่มีบ่ มื้อป้าอ่าง ข่อยยังตาดีอยู่เด้อ ข่อยยังเหลียวเห็นอยู่ ผุ้นทางผุ้นบ่มีบ่ ป้านว่าแต่เจ้าของตาดี เหลียวหาแต่หมาน้อยหลาย เหยียบน้ำเหยียบ เฮ้ย หมุนป่าหมุนดง หาอีกก่อนได้เพื่อได้จักคือ ฮะ จักแล้วเพื่อได้อีกคือเนาะ ตืมกัน ใช่ เออ ฮู้อยู่ สวนยายสอ ฮะ ยายเกิน นี่แหละแท้นี่ไปหาสวนบ่โตจังจิตตะ
บ่แม่นแหละ
แม่นบ่ ข้อยก็บ่ฮู้คือกัน สวนยายเกินอยู่ตรงใดเขาบ่ฮู้ เฮ้ย เขาไปทางในบ่ แต่ว่าสวนยายสอยายแหล่ข้อยฮู้อยู่ เพราะว่าลาวเคยพาข้อยมาเอาหน่อไม้ หาอีกก่อน พอได้ตืมกันจักคือ อยากได้อีกนะ คือหวานนะ เอ้า แล้วสิเกาะหน่อไม้เพิ่นหัก คือว่าพุ้ย หน่อไม้มันก็กากสากคือติ มีแต่ดงดงดงหน่อไม้ แต่ว่ามา บ่ได้มาหาหน่อไม้ มาหาหมา หาหมา หมาแล่นเข้าป่า หมาเคอแล่นเข้าป่า หมาเคอเด้อ บ่แม่นหมาน้อย หมาน้อยอิหยังก็กินได้ มีแต่หน่อไม้ หน่อไม้ พู้น หน่อไม้งามแฮง แต่ว่าบ่มาหาหน่อไม้ มาหาหมาน้อยนี่ เอ้ย มดแดงกัดมือข้อยนี่ เห็นบ่ ตัวนี้แม่นบ่วะ เบิ่ง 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 ตัวนี้แม่นบ่ แม่นบ่นี่ โอ้ย โอ้ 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 ตัวนี้แม่นเครือบ่ โอ้ย แม่น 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 ตัวนี้แม่น หมาน้อย หมาน้อย หมาน้อยธรรมดา หมาน้อยธรรมดา ใส่ล่ะ เก็บเอาใบมันดีกว่า ฮะ นี่ นี่ นี่สองใบ เอ้า สิถิ่ม อันใดตัวนั้นสิถิ่มตัวนี้ เอ้า ฮะ ได้อีกแล้ว หาเบิ่งอีกก่อน ได้ตื่มกันอีกแล้ว ได้ตื่มกันสองสามใบก็ยังไคแน่ ถ้าอยู่หั่นล่ะ บ่ให้หม่นป่าก็จะยากหลาย ผู้หม่นป่านั่นพอแฮงเด้นี่ ยุงกัด พุ้น ตัวพุ้นแม่นบ่วะ บ่แม่น โอ้ย หลงดีใจหมด ว่าแต่หมาน้อย หมาน้อย ว่าแต่หมาน้อย หมาน้อย บ่แม่น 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 พุ้นเด้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ กากจากดู นี่ป่าหน่อไม้ มาหาหมาน้อย นี่คือดง ดงหน่อไม้ ไม้นี่มีเจ้าของ ดงหน่อไม้จ้า ตัวนี้ล่ะค่ะ ว่ามันบ่มีดอก ไปมือ มือ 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 จบ ตัวนี้แหละ เพราะว่าบ่มีอีกแล้ว บ่ได้อีกแล้ว ยุงกัด ยุงกัด พอเด้อ